สองใบเลย
เขาก็ไม่มีอะไรกันมันก็รวมกันเรียนรวมกันได้อะค่ะเพราะว่าก็รู้สึกดีอะค่ะรู้สึกดีกับส่วนนี้มันไม่มีปัญหา มันก็เหมือนกันนะคะไทยมุสลิมกับไทยพุทธมันก็เหมือนกันนะคะ
ก็ดีครับมันสามัคคีกันดีอะไรพวกนี้เพราะเด็กมันจะได้ไม่ต้องแบ่งแยกศาสนาคือมันการอยู่ร่วมกัน มันเป็นส่วนรวมของคนไทยด้วยกันอยู่แล้วเพราะครูเขาสอนในแนวทางที่ดีทุกอย่าง คือไม่ได้แบ่งแยกว่าจะต้องอันนี้ศาสนานี้ เราคนไทยอยู่ร่วมกันเรียนก็สังคมไทยด้วยกันต้องสามัคคีกันไว้ดีที่สุดครับ
การอยู่ร่วมกันระหว่างนักเรียนไทยพุทธและไทยมุสลิมที่โรงเรียนพิชัยพัฒนาคืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อและการให้เกียรติซึ่งกันและกันในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของแต่ละศาสนาคือต้นแบบของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขค่ะ การคิดวิเคราะห์เพื่อนำเอากิจกรรมเป็นตัวสร้างความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาที่มีชาวไทยพุทธและไทยมุสลิมอยู่ร่วมกันในชุมชนบึงกุ่มโดยมีวัดและโรงเรียนเป็นศูนย์กลางคือหลักสำคัญที่ปรีดาวันอินทวิมลศรีผู้อำนวยการโรงเรียนพิชัยพัฒนานำมาใช้เพราะเห็นว่าสิ่งใดที่ทำให้เกิดความสงบสุขก็จะกระทำ
โรงเรียนเราอยู่ติดกับวัดพิชัยขณะเดียวกันเราก็จะมีชุมชนมุสลิม มีมัสยิด มากมายทีเดียว แต่ ทั้งสองศาสนา ก็ถือว่าชุมชนตรงนี้ในเขตบึงกลุ่มเนี่ยเป็นต้นแบบ ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เมื่อคนเรามีความรักต่อกันก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในความเชื่อของแต่ละศาสนา นั้นความรักความเมตตาเนี่ยมันไม่มีจุดขั้นระหว่างว่าศาสนาไหน ความรัก จะเป็นตัวแก้ปัญหาทุกอย่าง เรารักเขาให้อภัยเขา เขาก็จะรักเราและให้อภัยเรา ความเชื่อของแต่ละคนก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็คือนักเรียนต้องเป็นคนที่เป็นคนดีตามวัย แล้วก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ไม่ว่าลูกจะนับถือศาสนาอะไร แล้วก็เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียนเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะเกิดแก่ผู้เรียนนี้ไม่ว่าเขาจะเกิด เขาเลือกไม่ได้ใช่ไหมเขาจะนับถือศาสนาอะไรมันเกิดความเชื่อความศรัทธาแต่เรามีจุดยืนว่าเราต้องการให้เด็กทุกคนเป็นคนดีเป็นลูกที่ดีเราจะต้องเอื้อกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะหนูกิจกรรมหน้าเสาธง เราจะต้องมีการพูดว่าระหว่างที่เรา สวดมนต์นักเรียนอิสลามก็ขอให้สงบนิ่งอย่างเงี้ยค่ะคือพูดถึงเขาด้วยให้เกียรติเขาด้วยอย่างเรามีพระมาสอนเราก็เชิญมุสลิมมาสอนภาษาอาหรับด้วยซึ่งกทมก็สนับสนุนมันก็อยู่ร่วมกันอย่างเห็นว่า นึกถึงใจเข้าใจเราเนาะ อย่างวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยก็ไม่มีอาหารที่มีหมูถูกไหมคะก็จะเป็นไก่เป็นอาหารอย่างอื่นไปทั้งหมดแล้วก็ไม่มีหมูในโรงเรียนซึ่งคนพุทธก็ไม่ได้มาร้องเรียนทำไมไม่มีอาหารพวกหมูบ้างล่ะ เราก็บอกว่าต้องนึกถึงเด็กๆที่เป็นอิสลามก็ต้องทานไก่นะคะ ก็ทานทั้ง4 ปีแล้ววันศุกร์เป็นกลางหน่อยดีไหมไม่มีอาหารเนื้อสัตว์เลยทั้งหมูทั้งไก่ไม่มีทานผักเต้าหู้ก็ทานมาหลายปีแล้วก็ เป็นวิถีชีวิตที่ แทรกเข้าไปถึงการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
ถึงแม้นักเรียนกว่า 900 คนที่นี่จะนับถือศาสนาพุทธเกือบ80%แต่ก็เข้าใจและปฏิบัติตนกับเพื่อนอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่ได้คิดว่านักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามจะมีความแตกต่างจากพวกเขา
ก็เราก็เรียนกับเพื่อนแบบปกติอะค่ะ แต่ว่าศาสนาของเขาก็จะมีกฎข้อบังคับ หรือว่าสิ่งที่มันขัดกับศาสนาของเขา เราก็จะไม่นำปฏิบัติกับเขาอะค่ะ หรือว่าเราจะไม่หยอกล้อกันเรื่องศาสนาเอามาพูดเล่น หรือว่าเอามาว่ากันนะคะ
ก็ธรรมดาค่ะ รู้สึก เหมือนเป็นเพื่อนกันค่ะ ก็พอเขามีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษา ถ้าสมมติเขามีปัญหาเรื่องสังคมพระพุทธ เขาก็จะปรึกษาให้เขา ถ้าเรา สงสัยเรื่องมุสลิม เขาก็จะปรึกษาให้เรา ก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ
หนึ่งในกฎข้อห้ามศาสนาอิสลามเรื่องการรับประทานหมูหรือการห้ามถูกน้ำลายสุนัขเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆมุสลิมมีความแตกต่างไปจากเด็กๆไทยพุทธแต่ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้อยู่ร่วมกันไม่ได้และเด็กๆมุสลิมเองก็เข้าใจดีและปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง
ก็แบบสมมติแบบวันไหนนักเรียนพุทธสวดมนต์อิสลามก็จงมาแบบมารวมกันข้างล่างอะไรนะครับทำแบบงานท่องดูอาของอิสลาม การกินอยู่ก็เราก็ต้องปรับแบบการใช้ชีวิตร่วมกันในแบบเพื่อนเยอะๆอะครับ อยู่ที่บ้านคนน้อยๆมานี่ก็แบบใช้ชีวิตร่วมกันในเพื่อน900กว่าคนนะครับ
ไม่ค่อยแตกต่างกันเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเล่นด้วยกันธรรมดาแบบไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องศาสนามาก แค่วันศุกร์ทุกคนแบบชาวพุทธก็จะสวดมนต์อิสลามก็จะละหมาดแค่นั้นนะคะก็คือเราจำเป็นที่ต้องมาโรงเรียนเราต้องปรับตัวเข้ากับเพื่อนเราก็เลยแบบไม่คุมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความจำเป็น
การดำรงชีวิตอย่างสงบสุขมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างและช่วยเหลือกันเช่นเดียวกับนักเรียนโรงเรียนพิชัยพัฒนาย่านบึงกุ่มแห่งนี้ค่ะแสงดาวนินจินดาครบมุมข่าวรายงาน
117